สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะ เจนนะอยู่ดีๆเจนก็อยากอัดคลิปนะคะ อัดคลิปอะไรก็คืออยากอัดคลิปขอบคุณนะคะ เขาบอกว่าคนเราวันหนึ่งอะถ้าตื่นตื่นขึ้นมาให้ขอบคุณสิบอย่าง ขอบคุณอะไรก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขอบคุณตัวเอง ขอบคุณสิ่งแวดล้อม หรือขอบคุณอะไรก็ได้ที่ทำให้เราแบบลืมตาขึ้นมาแล้วแบบ ปิ๊ง หรือว่าแบบมันอยู่จิตใต้สำนึกของเราอะให้พูดเลย สิ่งหนึ่งนะคะที่เจนอะอยากจะขอบคุณคือหนึ่งเจนอยากขอบคุณแมวที่ชื่อชูชินะคะ ที่เขาอะเข้ามาในชีวิตเจนที่ทำให้เจนอะมีความสุขขึ้น เพราะเขาอะเปรียบเหมือนบ้านและครอบครัวความรักของเจนที่ทำให้เจนรู้สึกว่าเจนมีความสุขมากๆในทุกๆวันนะคะ และชีวิตเขาทำให้เจนรู้ว่าไม่มีอะไรต้องกลัวถ้ามีเขาอยู่ สอง ขอบคุณหัวสมองตัวเองนะคะ ที่ทำให้ตัวเองเป็นคนที่คิดดี คิดดีไม่คิดแง่ลบ ไม่คิด เนกาทีฟ วงเล็บ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ดีกับเรานะคะ เราก็ต้องใช้ปัญญาสู้นะ สอง อ่ะ สองแล้วใช่ไหมคะ สาม เจนขอบคุณร่างกายของเจนที่ทำให้เจนอะโตขึ้นมาได้ถึงทุกวันนี้ ขอบคุณที่แบบทำให้เจนรู้สึกว่าความลำบากเนี้ยมันไม่ได้ก่อกำเนิดให้เจนอะล้ม แต่มันกำลังจะบอกเจนว่าเจนต้องสู้ขึ้นมาใหม่ ทุกๆครั้งที่เกิดปัญหาหรือมีอุปสรรค เจนต้องสู้ สี่ ขอบคุณหน้าตาของเจน ถึงแม้ว่าเจนจะเกิดมามีปมด้อย แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะทำให้ชีวิตเจนล้มเหลว แต่มันกำลังจะทดสอบเจนว่าใครบ้างที่จริงใจกับเรา เพียงเพราะว่ามองเราแค่ภายนอก ห้า ขอบคุณที่ตัวเองอะเป็นคนที่ไม่หยาบคาย เจนเป็นคนที่เห็นอย่างนี้นะคะ ถึงปากเจนจะมีปมด้อย หรือว่าอดีตชาติเจนจะเคยมีอะไรมา แต่เจนไม่เคยแบบว่าใครด่าใครด้วยถ้อยคำหยาบคาย จากใจจริงนะคะ อันนี้แบบสาบานได้เลย หก หก ขอบคุณที่ได้เกิดเป็นลูกของแม่ เพราะว่าแม่จะสอนกับเจนเสมอว่า อะไรดีๆให้จดจำเขาเอาไปใช้ แต่อะไรที่ไม่ดีไม่ต้องทำตามเขา เจ็ด ขอบคุณพ่อนะคะ พ่อตัวเองนั่นแหละ แบบคือขอบคุณที่เขาแบบแสดงส่วนที่เขาแบบพ่อที่แบบมีความรับผิดชอบ พ่อเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง อันนี้คือต้องขอบคุณเขานะคะ แปด ขอบคุณที่เจนยังมีลมหายใจ หายใจเข้าหายใจออกได้ถึงทุกวันนี้ ที่ทำให้เจนมีสมองที่คิดว่าเฮ้ย เราจะทำยังไง กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ละวันกับปัญหากับสิ่งรอบตัวที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะยอมแพ้ไม่ได้ เก้า ขอบคุณคนที่ทำร้ายเรา เพราะคนพวกนั้นอ่ะ เขากำลังเป็นบททดสอบให้เราเข้มแข็งมากขึ้นกว่าเดิม แล้วต้องขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ ที่แบบย่ำเจนเท่าไหร่เจนก็ไม่ตาย แต่สักวันหนึ่งเราคงจะได้พบกันในเวอร์ชันอีกแบบหนึ่ง ต้องขอบคุณนะคะ คนที่เขาทำร้ายเจนนะ อ่ะ สิบ เจนอยากขอบคุณร่างกายนี้ ส่วนผสมทุกอย่าง องค์ประกอบทุกอย่างที่ทำให้เจนเป็นวันนี้ ที่ทำให้เจนแบบ แม้เจนจะไม่ได้เกิดมาแบบ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งพวกนี้แหละมันกำลังหล่อหลอมเจน เจียระไนเจนให้เจนเป็นเพชร เพชรถึงแม้ว่าวันนี้มันจะอาจไม่สวย แต่มันกำลังเจียระไนให้มันดูสวยสวยสวย ซึ่งสิ่งใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเพชรหรือทอง มันกำลังหล่อหลอมให้เราเป็นสิ่งที่สวยและดีที่สุด ซึ่งมันจะต้องผ่านกระบวนการวิธีการในแต่ละวันในแต่ทุกวินาที ดังนั้นนะคะ การที่เราจะเป็นคนที่ดีในเวอร์ชันที่ดีที่สุดในแต่ละช่วงเวลา มันต้องผ่านเรื่องราวทั้งดีและไม่ดี ดังนั้นคือ สิบ ข้อเนี้ย เจนอยากจะบอกเพื่อนๆว่า เจนอะไม่ได้จะมาอวดหรือจะมาอะไรนะคะ เพราะว่าเจนอะพูดในสิ่งที่แบบมันคือความจริง และความจริงพวกเนี้ยมันมีทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดี เจนอยากจะบอกว่าบางทีคนเราอะไม่ต้อง perfect หรือไม่ต้องแบบดีมาก แต่สิ่งไหนก็แล้วแต่นะคะ ต้องไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน แล้วคนอีกคนหนึ่งเดือดร้อน ดังนั้นคือเจนอยากจะบอกว่าขอบคุณตัวเองในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดๆก็แล้วแต่ ที่ทำให้เราเป็นเราถึงทุกวันนี้ ใครที่กำลังท้อแท้นะคะ หรือรู้สึกว่ากำลังประสบปัญหา ประสบปัญหาอยู่ ไม่ว่าคุณจะเจออะไร ไม่ใช่คุณคนเดียวที่คุณเจอปัญหา แต่ทุกคนกำลังเจอ เขาแค่ไม่ออกมาพูด ไม่ออกมาบอก หรือว่าเขากำลังสร้างภาพลักษณ์ตัวเองให้ดูดี ดังนั้นคือเราไม่ต้องสนใจนะคะ เราสนใจตัวเราเอง ไม่ว่าวันนี้เราจะเป็นคนแบบไหน โปรดเจียระไนตัวเองให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เป็น the best the best the best ของ the best นะคะ แล้วคุณก็จะพบความสุขของ the best นั้นนะคะ สำหรับวันนี้เจนขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ได้นะคะ ร่วมพูดคุยกันได้ ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันรู้สึกท้อแท้หมดไฟหรือไม่มีกำลังใจอะไรเงี้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่งแบบรู้สึกว่าโลกนี้มันมืดมน มัน มันไม่มีอะไรเหลืออีกแล้ว ไม่จริง มันยังมีอะไรอีกมากมาย เพียงแค่เราแบบพยายามปิดม่านให้มันมืดมิดที่สุด แต่เราลองเปิดม่านสิ เราจะรู้ว่าสิ่งต่างๆ รอบตัวเราอ่ะ มันกำลังส่องแสงมาหาเราอยู่ เพียงแค่เรารอวันที่เราออกไปเผชิญกับสิ่งสิ่งนั้น บ๊ายบายนะคะ